สวัสดีครับพบกับช่องเสกสรรเองนะครับวันนี้จะพานักเรียนอ่านคำในมาตราตัวสะกดแม่กน นะครับ พร้อมกันแล้วเราไป อ่านตามคุณครูก่อนนะครับ กอะนอกัน ชออะนอฉัน มอะนอมัน จออานอจาน บอานอบาน พออานอพาน กออีนอกินดออีนอดิน หออีนอหิน บออีนอบิน อ่านเป็นคำครับกัน ฉัน มัน จาน บ้าน พาน กิน ดิน หิน บิน อ่ะทีนี้นักเรียนอ่าน สะกดครับ อ่านเป็นคำครับ บ๊ายบายไปฝึกอ่านเยอะๆนะครับจะได้เก่งๆโอเคบ๊ายบาย